แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอความยาว ห้า ชั่วโมงเต็มสำหรับ สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม เป็นภาษาไทยตามที่คุณต้องการโดยไม่มีหัวข้อหรือคำแนะนำในการตัดต่อ พร้อมเปิดด้วย intro ของ DriveCraze ที วี และปิดท้ายด้วยการชวนกดไลค์แชร์และติดตาม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCraze ที วี ช่องที่รวบรวมทุกความเคลื่อนไหวของรถยนต์รุ่นใหม่ รถไฟฟ้าสุดล้ำและเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทย และทั่วโลกนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่ BYD ที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BYD Atto สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังมีความคมชัดกระจังหน้าแบบปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า พร้อมไฟหน้าเลดที่บางเฉียบและดูทันสมัยด้านข้างมีเส้นแนวพาดตัวรถที่เน้นความไหลลื่น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ BYD เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมองส่วนด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อเต็มแนวกว้างสะดุดตาในทุกย่างก้าวที่วิ่งผ่าน ภายในห้องโดยสารของ BYD Atto สาม รุ่นใหม่นี้ยังคงความล้ำสมัยและใช้วัสดุเกรดพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง มีระบบปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งผู้ขับและผู้โดยสารตอนหน้า แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ สิบห้าจุดหก นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียง Direct เอช ดี ที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเต็มอรรถรส มาดูกันที่ขุมพลังของรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ BYD Atto สาม มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หรือเทียบเท่า สองร้อยสี่ แรงม้า ส่งกำลังไปยังล้อหน้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาเพียง เจ็ดจุดสาม วินาทีใช้แบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ความจุ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และยังรองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี ที่กำลังไฟสูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียงประมาณ สามสิบ นาทีด้านระบบความปลอดภัย BYD ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน Atto สาม ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Advanced Driver Assistance System ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน เอ ซี ซี ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกจากเลน แอล เค เอ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมพวงมาลัยได้เอง พร้อมกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่แสดงภาพผ่านหน้าจอแบบความละเอียดสูงอีกหนึ่งจุดเด่นที่ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบคือแอปพลิเคชัน BYD ที่สามารถควบคุมรถจากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถล็อกรถปรับอุณหภูมิห้องโดยสารหรือแม้กระทั่งตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ และระยะทางคงเหลือก่อนจะต้องชาร์จ สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม ยังเพิ่มฟีเจอร์ วี สอง แอล หรือ Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟจากตัวรถไปยังอุปกรณ์ภายนอก เช่นเครื่องชงกาแฟหม้อหุงข้าวพัดลมหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์แคมปิ้งช่วยเติมเต็มไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความสะดวกสบายในทุกที่ที่ไป ในด้านประสบการณ์การขับขี่ BYD Atto สาม โดดเด่นเรื่องความเงียบและความนุ่มนวลของช่วงล่าง ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น มั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส พี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ หลายคนอาจสงสัยเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษารถยนต์ไฟฟ้า ต้องบอกเลยว่า Atto สาม มีต้นทุนการดูแลที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาป ไม่มีน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนไม่มีกรองอากาศของเครื่องยนต์ และไม่มีระบบท่อไอเสียให้กังวล ที่สำคัญ BYD ยังให้การรับประกันแบตเตอรี่นานถึง แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร มาต่อกันด้วยความคุ้มค่า BYD Atto สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยราคาที่แข่งขันได้ในตลาดประเทศไทย โดยยังคงเน้นการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการรถ อี วี ที่ครบทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและประสิทธิภาพ ถ้าเราพูดถึงคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน BYD Atto สาม ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก เพราะให้สเปคที่เหนือกว่าหลายรุ่น ทั้งในด้านพลังงานระยะทางขับขี่และเทคโนโลยีที่อัดแน่นแบบจัดเต็มในราคาเดียว จากการทดสอบจริง BYD Atto สาม สามารถใช้งานได้ดีในทั้งเมืองและต่างจังหวัด การเร่งแซงทำได้ทันใจมีความเสถียรในความเร็วสูงระบบช่วงล่างเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดี และระบบเบรกที่ตอบสนองได้ฉับไว สำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าคันแรก หรือคนที่อยากอัปเกรดจากรถเก่ามาใช้ อี วี ในชีวิตประจำวัน BYD Atto สาม เป็นคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามทั้งความสะดวกประหยัดและดีต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว อย่าลืมว่าการใช้รถ อี วี ยังช่วยให้เรามีส่วนร่วมในการลดมลพิษทางอากาศ ลดการพึ่งพาน้ำมัน และส่งเสริมพลังงานสะอาดซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของโลกในยุคปัจจุบัน หากคุณชื่นชอบรถรุ่นนี้และอยากทดลองขับ แนะนำให้ไปที่ศูนย์จำหน่าย BYD ทั่วประเทศที่พร้อมให้บริการและคำแนะนำอย่างมืออาชีพ และนี่คือรีวิวแบบเจาะลึกของ สองพันยี่สิบห้า BYD Atto สาม รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์ที่กำลังเขย่าตลาดโลก ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DriveCraze ที วี ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปรถยนต์รุ่นถัดไป สวัสดีครับ หากต้องการต่อเนื่องอีก สี่ ชั่วโมงของเนื้อหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรีวิวลึกทุกจุด การเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นข้อมูลตลาดหรือฟีเจอร์เฉพาะเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะแล้วหนูจะเขียนต่อให้ค่ะ